คุณเคยเป็นหอบหืดไหมครับ ผมเคย ตอนที่ผมยังเด็กอยู่ หมอวินิจฉัยว่าผมเป็นโรคหอบหืด โรคหอบหืดคืออะไรเหรอ อ่า เดี๋ยวผมเปิด Google แป๊บนึง <laughs> แม่ผมก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้น เดี๋ยวผมอ่านย่อๆให้ฟังแล้วกัน อาการหอบหืดเกิดจากการหดตัวหรือตีบตันของช่องทางเดินหายใจส่วนหลอดลมทำให้อากาศเข้าสู่ปอดน้อยลง แท้จริงแล้วเป็นผลจากการอักเสบของเยื่อบุหลอดลม คนไข้บางคนมีอาการน้อย บางคนมีอาการมากและอาจเสียชีวิตได้ คือหมอบอกว่าถ้าไม่หายตอนเด็กเนี่ยก็จะไม่หายเลย จะเป็นไปตลอดชีวิต น่ากลัวใช่ไหมล่ะ คุณก็คงเคยเห็นในหนังอะที่มีเด็กบางคนต้องใช้ยาพ่นที่ปากที่ขวดมันกลับหัวพ่นจากข้างบน ผมก็ใช้แบบนั้นเลย แช่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็มาพ่นปากทุกวัน แต่การพ่นยาพวกเนี้ยมันก็แค่ไว้ใช้ระงับอาการชั่วคราว ใช้ติดต่อกันไม่ดี เป็นผลเสียต่อร่างกาย แล้วจะรักษายังไงล่ะ หมอก็แนะนำว่า